เด็กนะคะ วันนี้เราก็นำทีมกันมา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพนะคะของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไพรบึง
คุณครูทั้งหมด 4 ท่านนะคะแล้วก็พาลูกๆมา ทานกัน 5 คนนะคะ วันนี้เราก็ได้รับโอกาสจากท่านผู้อำนวยการ
ที่จัดนะคะ วันนี้เราออกตลาดวันแรกมีผ้านะคะ
ค่ะให้เราได้มีโอกาสค่ะ มา พาเด็กๆพาลูกๆ
ผ้าไหมเราก็มีนะคะ
มาเลย
ผ้าไหมพื้นนี้ 1,200แล้วก็อันนี้ถ้าสมมติว่าต้องส่งไปทางไกลก็ไม่รวมค่าส่งนะคะ
พาลูกๆของเราได้มา เปิดประสบการณ์ใหม่รายรับกับการเป็นแม่ค้าตัวน้อยๆนะคะวันนี้เรามีสินค้ามาขายนะคะ
นี่ผ้าไหม 1,200
เป็นผลิตภัณฑ์เป็นขนมค่ะ
อันนี้ก็1,200เหมือนกันนะคะ
เป็นขนมปังนะคะชิ้นละ
สวยงามค่ะท่านใดที่สนใจนะคะ
22บาทนะคะอุดหนุนเด็กๆได้ค่ะ
ที่ตลาดของเรานะคะ ตลาดสกร อันนี้ผ้าอะไรนะพี่ขันผ้าทิว
ค่ะก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์หน่วยของเราก่อนนะคะว่าหน่วยของเราสถานที่ตั้งของหน่วยของเราก็อยู่ข้างๆหนองปิกเลยค่ะอยู่ระหว่าง
ค่ะผ้าทิวค่ะผ้าทิวไหมเหมือนกันเนาะ ผ้าทิวผ้าไหมค่ะคุณผู้ชมสวยงามมาก นี่คือกลุ่มทอผ้าปราสาทเยอ
หนองปิกกับ
กลุ่มทอผ้าปราสาทเยอนะคะ
อบต. ไพรบึงนะคะฝั่งเราจะเป็นบ้านพักประมง
มีหลายอย่างด้วย
หลังเดิมถ้าผ่านไปก็จะเจอสัญลักษณ์คนพิการนั่งรถเข็นตัวใหญ่ๆเลยค่ะด้านหลัง
อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้ร้อยเดียวค่ะ อันนี้ร้อยเดียวค่ะคุณผู้ชมร้อยเดียวค่ะ
มีป้ายให้เห็นชัดเจน
ร้อยเดียวช่วงนี้เป็นฤดูกาลของงานกฐินงานบุญนะคะ
มีประชาสัมพันธ์จากไปยังผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะที่
ไปวัดเราต้องมีสบายด้วยเนาะพี่ขันเนาะ
บางทีเราอาจจะ มีการตกหล่น
ค่ะนี่คือกลุ่มอาชีพของเราท่านวิทยากรนะคะ
ค้นหาเด็กของเราซึ่ง
มีหลายอย่างเลยนะคะ
เราก็จะมีการค้นหาเด็กของเรา
หลายสีค่ะคุณผู้ชม นี่คือกลุ่ม
ใน รูปแบบการออกค้นหาของเราจะเป็น
ปราสาทเยอท่านวิทยากรนะคะพี่ขันพรหมชาติเนาะ
ในทุกวันศุกร์เราก็จะออกไปค้นหาเด็กนะคะอาจจะมีการตกหล่นถ้าผู้ปกครองหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่
ค่ะพี่ขันตอนนี้เรากำลังบันทึกคลิปเพื่อที่จะ นำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ
พบเจอเด็กๆก็
ขอบคุณค่ะพี่ขันเดี๋ยวเราจะมา
สามารถ บอกเราได้ค่ะเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้
ดูแล้วก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งนำเสนอนะคะ มาอีกกลุ่มหนึ่งค่ะอันนี้เป็น